สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอแนะนำการใช้ MT4 เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่คุณได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ให้ดูที่เมนูด้านซ้ายนี้นะครับ เป็น Market Watch นะสามารถเปิดปิดได้ด้วยลูกศรสีเขียวสีแดงตรงด้านบนนี้นะครับ Market Watch ตรงนี้เป็นส่วนที่แสดง Product ที่คุณสนใจอยู่นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้ โดยการเข้าไปคลิกขวาแล้วเข้าไปที่ Symbol นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มสั่งให้โชว์สั่งให้ hide ได้นะครับ แล้วพอเราสั่งให้โชว์แล้ว เราต้องการจะให้ที่ในราคาด้านซ้ายมันขึ้นมาเป็นกราฟทางด้านขวา ให้กดคลิกขวาที่ในสิ่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็กด Chart Window ก็จะปรากฏกราฟขึ้นมานะครับ และวิธีการเปลี่ยน Time Frame นะครับ ก็คือกดทางด้านบน เป็น 4 ชั่วโมง เป็น 1 วัน สัปดาห์นะฮะ หรือถ้าเล่นสั้นๆก็ 30 นาที 15 นาที 5 นาที หรือลงไปถึง 1 นาทีนะครับ ส่วนการปรับรูปแบบของกราฟก็ทำได้โดยเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ปรับให้เป็น bar chart เป็น candlestick นะฮะ นี่ยังไม่มองไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนต้องซูมเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่เป็น candlestick นี่เป็น bar chart อันนี้ก็เป็น line chart นะครับ โอเค ผมซูมเข้าซูมออก auto scroll auto scroll นี่คือ กราฟจะ เลื่อนตัวเองไปทางเวลาปัจจุบันให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ auto scroll นะครับ ถ้าเราจะดู กราฟย้อนหลังเยอะๆ มันจะอยากจะดึงไปทางซ้ายเยอะๆ เราต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะได้ดึงไปได้ ไม่งั้นมันจะ auto scroll ไปที่ เวลาล่าสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ chart shift ลองกดดูนะครับ ก็จะกระเถิบกราฟขึ้นมาเพื่อจะได้เห็นมีที่ว่างนิดนึง จะได้ดู ไม่งั้นมันจะติดขอบเกินไป อาจจะทำให้ดูยากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวเพิ่ม indicator นะครับ อันนี้เปลี่ยน time frame ได้เหมือนกัน นะ วิธีการเข้าออกออเดอร์นะครับ หรือวิธีการซื้อขายนั่นเอง ให้ไปที่ เมนู new order นะครับ ตรวจสอบว่า symbol ที่ขึ้นเนี่ย เป็นเคาน์เตอร์ที่คุณต้องการจะเล่นหรือเปล่า แล้วจากนั้นก็ใส่ volume แล้วก็กดขา sell หรือขา buy นะครับ แล้วแต่คุณต้องการ พอเรากดไปแล้ว ออเดอร์ก็จะมาขึ้นตรงเมนูเทรดด้านล่างนะครับ เขาก็จะรวมให้ว่าคุณมีถืออยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับกำไรขาดทุนเท่าไหร่ วิธีการปิดออเดอร์นะครับ ก็คือดับเบิลคลิก ที่ตัวออเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็กด close ครับ แค่นี้เองครับ นี่ก็เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับของการใช้งาน MT4 นะครับ